วันนี้นะคะ ขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผลไม้ ทีนี้คุณเห็นผลไม้ที่แบบว่าเป็นรถเข็นใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยดิฉันจะขอเสนอเป็นบาร์บีคิวผลไม้ ก็คือผลไม้นานาชนิดเสียบไม้ หั่นเป็นลูกเต๋า หรือว่าเฉพาะให้แบบว่าคล้ายๆเป็นลูกเต๋าอะไรเงี้ย เสียบจะมีสตรอเบอรี่ครึ่งชิ้น หรือว่าอาจจะเป็นแตงโมที่หั่นเป็นลูกเต๋า มะละกอ หรือว่าจะเป็นแอปเปิ้ล ชมพู่อะไรเงี้ย มะม่วงสุกอะไรเงี้ยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เสียบไม้ เสียบไม้แล้วก็เอาไปใส่ตู้ที่เป็นน้ำแข็งก็สามารถขายเป็นบาร์บีคิวผลไม้สดได้ รับรองว่าให้คุณค่าทางอาหาร แล้วก็ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอน ได้กินอาหารครบโดสเหมือนประมาณว่าเราได้กินน้ำผลไม้ปั่น โดยที่เราใช้ฟันของเราเนี่ยโมลิเน็กเอง